สวัสดีครับ ตามคำเรียกร้องนะครับพี่น้องอยากให้ผมรีวิวพ่อพันธุ์ของโชคดาราฉายที่ทำอยู่ฟาร์มหลักนะครับ แต่ละตัวนะครับ วันนี้ก็พามาชมกันนะครับ ตัวแรกเลยครับนี่ครับ เยียบุรีรัมย์นะครับนี่มาดูบรรยากาศบ้านเขานะครับ ตอนกลางวันจะให้อยู่แบบนี้เลยนะครับ นี่คือเยียบุรีรัมย์นะครับ เบอร์1เป็นพ่อของเจ้าแสนกลนะครับ แล้วก็พ่อของอีกหลาย ๆ ตัวนะครับ ตัวนี้ให้ลูกโดดเด่นมาก ให้ลูกให้หลานให้เหลนนะครับ ถึงสนามมากมายนะครับ น้ำหนักปัจจุบันประมาณ 3.5 นะครับ เยียบุรีรัมย์นะครับ ตัวนี้เป็นมหานครเสือดำสังเวียนแตกนะครับ AL 341นะครับ ก็หลาย ๆ ท่านรู้จักกันดีนะครับ มาดูนะครับ นี่ครับ จะให้สังเกตสรีระพ่อพันธุ์ของผมแต่ละตัวนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ฐานแบบนี้ทรงแบบนี้นะครับมาต่อไปตัวไหนเดี๋ยวไปชมกัน ตัวต่อไปตัวที่สองเจ้ายูรินะครับมา นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นหัวเชื้อแทนพ่อปืนกลนะครับ เจ้ายูริเป็นปืนกลบวกแม่เป็นเยติ้ง VIP นะครับ ยูริโดดเด่นการถ่ายทอดพันธุกรรมก็จะเป็นม้าล่อวิ่งที่ speed ขาไวมากนะครับ วิ่งเร็ว speed ขาห่างนะครับ วิ่งห่างมาก ก็เป็นอีกหนึ่งหัวเชื้อในการทำม้าล่อนะครับ ก็ทำตัวนี้ให้ลูกแข้งเยอะด้วยห่วงตีนะครับ ตีได้ทั้งมาและเชิงแล้วแต่ตัวนะ ไม่ได้ตีได้ทุกตัวแต่ว่าแนวทางการจ่ายลูกนะครับ ค่อนข้างดีนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้กระดูกโครงสร้างปานกลางนะครับ แต่เป็นไก่ถ่ายทอดพันธุกรรมได้ดีนะครับห่วงตีดื้อแข้งนะครับ แล้วก็สำคัญเลยที่ผมทำไว้ก็คือเป็นไก่ที่วิ่งไวนะครับวิ่งไวตัวที่สามตัวนี้คือบิ๊กฟุตนะครับ นี่ครับ ความหล่อเป็นไง นี่คือเจ้าบิ๊กฟุตนะครับ ตัวนี้เป็นบุตรของบิ๊กกัปนะครับบิ๊กกัปบวกคู่เกิดดาราฉาย ตัวนี้จะเป็นพันธุกรรมนะครับ ต่างสายที่มีเชื้อสายของโชคดาราฉายด้วยนะครับ ในการพัฒนานะครับ ตัวนี้ประจักษ์ในสนามแล้วนะครับ2เที่ยวแล้วก็เป็นตัวที่ตีลึกพิเศษนะครับ ตีไก่กลัวแข้งนะครับ เป็นมาล่อ ตัวนี้ตีได้ทั้งมาและเชิงนะครับ แต่มันพิเศษ จุดเด่นคือแข้งมันพิเศษมากนะครับ ก็เป็นหัวเชื้ออีกหนึ่งตัว ในการพัฒนาต่อยอดนะครับ ทุกตัวนะครับ พ่อพันธุ์ของผมจะเป็นไก่ที่ตีอยู่ล่างขึ้นบนทุกตัวนะครับ แล้วก็บางตัวเนี่ยให้ลูกเก่งตีเชิง แต่หลักๆผมทำไว้อย่างตัวเนี้ยก็ให้ลูกตีเชิงเก่งนะครับ เดี๋ยวรอชมกันนะครับ นี่อีกหนึ่งตัวที่หลายๆ คนอยากเห็น แล้วก็อยากให้ผมออกตีในสนามนี่เจ้าบิ๊กฟุตนะครับ ตัวที่สี่นะครับ พามาชมกันนะครับ ตัวนี้คือเจ้าดาราฉาย กึ๊บ นี่ครับ ดาราฉายเป็นตัวที่จ่ายลูกเด็ดขาดมากอีกหนึ่งตัวนะครับ พิเศษคือเป็นไก่ให้ลูกแข้งลึกนะครับ นี่ครับ ตัวจริงเสียงจริง กระดูกดีมาก กระดูกเกล็ดนะครับ ดาราฉายก็จะเป็นบุรีรัมย์น้องปืนกลนะครับ ตัวนี้จะมีศักดิ์เป็นน้องเจ้าแสนกลนะครับนี่ก็ให้พี่น้องชมกันนะครับ แนวทางการพัฒนานะครับ ทรงก็ประมาณนี้ ใครที่ติดตามจะทราบนะครับ แข้งสุดนะครับ การจ่ายลูกก็ เดี๋ยวพาไปชมตัวที่5นะครับ ตัวนี้ไฮไลท์แล้วก็หลาย ๆ คนนี่ฮือฮามาก อยากได้ทายาทเขาเยอะมาก แต่ทำไม่ทันนะครับ เดี๋ยวพาไปชมกัน ตัวที่5นะครับ ตัวนี้คือเจ้าคำแสนนี่ให้พี่น้องชมกันนะครับนี่ตัวอย่างนะครับ ตอนนี้ถ่ายขนอยู่ครับ ตัวนี้ก็เป็นบุตรมหานครอีกหนึ่งตัว แล้วก็เป็นตัวที่ผมมองว่าตัวสู้ผมอีกหนึ่งตัว แต่ว่าพักถ่ายแล้วก็ทำลูกๆให้พี่น้องนะครับ เพื่อแนวทางการพัฒนาใครที่อยากได้แนวทางเดียวกันนี่ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมมองว่าจะให้ลูกค่อนข้างที่จะดีมากๆอีกหนึ่งตัว เดี๋ยวรอชมนะครับ ยังไม่ต้องเชื่อ นี่คือเจ้าคำแสนนะครับ ที่หลาย ๆ คนรอคอยและอยากเห็นนะครับ พ่อพันธุ์ทั้งหมดนะครับ5ตัวนี้นะครับ ถูกคัดสรรมาอยู่ที่ฟาร์มหลักนะครับ โดยการพัฒนาก็คือจะนำลูกๆเขานะครับทำแม่พันธุ์ตัวผู้ใช้ไปพิสูจน์ในสนามนะครับ ชุดพวกนี้ทำไว้นะครับ ในอนาคตนะครับ ให้พี่น้องรอแบ่งชั้นลูกของเขาอีกทีหนึ่งนะครับ ให้พี่น้องไปเล่นกันนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แนวทางการพัฒนาของโชคดาราฉายนะครับ สุดเบอร์ทุกพ่อนะครับ รอชมกันนะครับสวัสดีครับ